คือทำไมแบบผมต้องเจอคนแต่ยิงจุดโทษเก่งๆวะ เจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม ล้วน รับดึงนักเตะขายยาก รับฝากขาย ไอ ดี โหดๆ ราคาไม่แพงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สำคัญมีซื้อขาย ไอ ดี อาร์ วี ด้วยครับ ติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยครับทุกคนครับ วันนี้มาพบกับการรีวิว full team เรียลมาดริดที่โหดที่สุดในเซิร์ฟครับทุกคน คือผมมองว่าน่าจะโหดที่สุดแล้วแหละในตอนนี้ครับสำหรับเรียลมาดริดทีมนี้นะทุกคน มูลค่าเกือบ สิบห้า ล้านล้านนะ สิบสี่ ล้านล้านได้ครับทุกคน สิบสาม เก้า เนาะก็ตีไป สิบสี่ ล้านล้านครับทุกคน แล้วก็คือบวก แปด หมดเลย บวก แปด บวก เก้า แล้วก็ตัว top top ถ้าเกิดเป็น icon เนี่ยก็คือจะบวก ห้า ครับ ซึ่งก็คือซีดานเบคแฮมครับ แล้วนอกนั้นนี่คือผมบอกเลยว่าสุดจริงครับทุกคนโรนัลโด หนึ่งร้อยสามสิบ ครับทุกท่านนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันทีละตัวไปเลยดีกว่าครับว่า full มาดริดทีมนี้ของเสี่ยจัดมินเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับทุกคนกติกาคือกดไลค์และ Comment กันมาครับว่าทีมนี้เติมไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็คือของรางวัลเหมือนเดิมครับ True หนึ่งร้อย นะอันนี้ครั้งนี้เป็น หนึ่งร้อยสอง รางวัลเลยนะครับทุกคน True Wallet หนึ่งร้อย บาท สอง รางวัลครับ กดไลค์กดติดตามและ Comment มาครับว่าไอดีนี้เติมไปเท่าไหร่นะครับ ตัวแรกครับคาริมเบนเซม่าครับ คือสามแสนล้านถนัดสองเท้าครับ พลัง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ คือหูแดงหมดเลย คือต้องบอกก่อนว่าเบนเซม่าถ้าเกิดแบบย้อนเป็นแต่ก่อนเนี่ยบวกแปดเนี่ย เอ็ม ซี นี่คือแพงสัตว์นะ แต่สมัยนี้ด้วยความที่ เอ็ม ซี อ่ะมันมันไม่เชิงออกมาง่ายหรอกครับ แต่ว่ามันมีพวก CAP บี ที บี อ่า อี บี เอส อะไรพวกนี้พลังมันเวอร์กว่าไง แล้วมันมีบวกแปดมา มันทำให้ เอ็ม ซี ของเราเนี่ย ราคามันเริ่มต่ำลงครับทุกคนก็แต่ผมบอกเลยโดยรวมก็ก็โหดสัตว์ครับทุกคนดูพลังเอาละกันนะครับ แล้วเบนเซม่ามันสองเท้าด้วย ต่อไปครับตัวทีเด็ดของทีมนี้นะครับคริสเตียโนโรนัลโด CAP บวกแปดครับ พลัง หนึ่งร้อยสามสิบ โอ้โหทุกคนครับ โด speed ต้นกับความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ นี่คือแม่งสุดตีนมากนะ จบสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พลังยิง หนึ่งร้อยสามสิบหก ครับ ยืนตำแหน่ง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับทุกคน คือ คือโดอ่ะตัวใหญ่มากนะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า น้ำหนัก แปดสิบ บวกครับทุกคน แต่ความเร็วกับ speed ต้น หนึ่งร้อยสามสิบนะทุกคนลองคิดดูนะ แม่งวิ่งในสนามนี่แม่งจะวิ่งเป็นเหมือนม้าดีดดูดม้าขนาดไหนครับทุกคน ต่อไปครับซีนาดินซีดาน icon บวกห้าครับ ซึ่งซีดาน icon บวกห้าตอนเนี้ย คือหลายๆคนอาจจะมองว่า icon บวกห้าแม่งคือแบบ มันคือไม่ว้าวแล้วหรืออะไรแล้ว แต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าซีดาน icon บวกห้าตอนเนี้ย ก็ยังมีแค่สองตัวในเซิร์ฟนะ ยังไม่ได้เยอะนะ แต่ถามว่ามันตีง่ายกว่าแต่ก่อนไหมมันต้องตีง่ายกว่าแต่ก่อนอยู่แล้ว เพราะอะไรมันหาง่ายขึ้นครับทุกคนนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ก็เป็นเป็นตัว rare อยู่นะ limited อยู่ครับป็อกบา อี บี เอส บวกแปดครับ ตัวแรกและตัวเดียวในเซิร์ฟตอนนี้แน่นอนครับ พลังก็ทุกคนก็ดูเอาละกันนะครับป็อกบาวิ่งร้อยยี่สิบหกอ่ะ ปกติป็อกบาแม่งจะช้าๆ แต่ตัวใหญ่ๆใช่ไหม อันนี้คือแบบวิ่งเร็วมาก จบสกอร์ยิงไกลคือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มูลค่าเกือบล้านล้านครับ เดวิดเบ็คแฮม icon ครับทุกคน บวกห้าครับหกแสนล้านครับโอ้ก็พลังแดงอยู่แล้วตัวพวกนี้นะครับ เอสเซียงบวกแปด เอ็ม ซี ครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าก็แพงมากนะครับ แต่ว่า ก็ตอนนี้ เอส เอ็ม ที่โหดที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น บี ที บี บวกแปดนะเพราะหลุดมาแล้วหนึ่งตัวนะครับอยู่ที่ทีม Full เอ ซี ที่ผมเคยรีวิวนะครับทุกคนก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับเตโอบวกแปดครับวาราน ยี่สิบ ts บวกแปดครับตัวนี้ก็สุดยอดครับกองหลังเนาะอาราบ้าครับพลังหนึ่งร้อยสามสิบครับทุกคนโอ้โหโหดสัตว์ครับพลังหนึ่งร้อยสามสิบถึงสองตัวเลยนะ ไอ ดี นี้ครับโรนัลโดกับอาราบาครับโอ้โห อาราบาวิ่งเร็วมากนะครับแล้วเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์พลังยังหนึ่งร้อยสามสิบเข้าปะทะร้อยสามสิบสองครับสู้กับควายได้ครับทุกคนโมจิก้าบวกเก้าครับอันนี้ตัวพวกรถ เอฟ พี ละอาเรโอล่าบวกแปดครับอองลีบวกห้าครับทุกคนชาบุญชาบันกึนชาบุญกุมอะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกครับทุกคนโทษที <laughs> บวกห้าจอร์ดเบสครับกาก้าคือมันก็จะมีบางตัวเนี่ยที่ไม่ใช่เรียลมาดริดแล้วแต่ส่วนตัวจริงของเราเนี่ยคือเรียลมาดริดยกเว้นป็อกบาแต่อนาคตผมมั่นใจแม่งย้ายแน่นะครับมันคงอยู่แมนยูได้ไม่นานแล้วครับ บวกห้าเน็ตเวทครับทุกคนบาสเตียนบวกห้าคืออันนี้คือมันเหมือนเป็นทีมที่แบบแมนยูผสมกับเรอัลมาดริดนะครับทุกคนเนาะแต่ว่าตัวจริงเนี่ยวันนี้ผมจะมาเน้นๆที่มาดริดครับปาร์คจีซุงบวกห้าครับทุกคนลอยคีนบวกแปดครับ CAP นะครับ ยูเซบิโอบวกห้าครับ นะครับเดลบวกห้าครับก็คือส่วนใหญ่ก็เน้นไปทาง icon เนาะ อ่าตอเรสบวกห้าครับเควินเดอร์บอยยี่สิบสอง ที วาย ครับบวกห้าครับโรลองบองบวกห้าครับทุกคน นะครับลิโอเฟอร์ดินานบวกห้าครับวีดิตบวกห้าก็อย่างที่บอกเนาะมันเน้นแมนยูด้วยนะครับทีมนี้นะครับพาฟเลนก้าบวกเก้าครับตัวลด เอฟ พี ครับเนี่ยตัวใหญ่ก็หลังๆเนี่ยตัวล่างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวลด เอฟ พี หมดแล้วครับลีเจมนะครับฟอสเตอร์แด็กบ้าครับพวกนี้ครับตัวลด เอฟ พี ตัวเขาเรียกอะไรตัว bug เนาะตัวราคา bug สำหรับ เอฟ พี น้อยๆเป็นแบ็กบ้างเป็นโกบ้างนะครับก็เน้นไปทางตัวจริงแล้วกันครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันครับผมจับทีมแล้วมันลิดสิบสี่ สิบห้าล้านล้านเนี่ย full บวกแปดเนี่ยพลังหนึ่งร้อยสามสิบอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนก็ แผนแท็กติกที่ผมจะใช้ก็คือประมาณนี้เลยนะครับไม่มีอะไรมากครับใช้ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับคือเน้นบุกไปเลยนะครับจะเน้นเน้น เน้นเน้นไฮไลท์ในการยิงเยอะๆไปเลยนะครับทุกคนก็แผนแท็กติกนี้เลยครับทุกคนก็ นี่ครับ เอ ไอ ที่ผมตั้งครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลองดูในกันในเกมดีกว่าครับว่าผมจะจับทีมนี้แล้วแม่งจะโหดขนาดไหนครับสับโดร้อยสามสิบนะครับทุกคนก็ไปดูไฮไลท์กันเลยแล้วกันครับทุกคนไปไปดูไฮไลท์ครับผม
I feel nauseous, believe me.
เบคแฮม ครับฝ่ายเราเบนเซ ม่าไปสวนกลับ
Never had a lot of shit come easy.
เบนเซม่าเบนเซม่า
Had to work hard, struggle just to be me.
เบนเซ ม่าโอ้โห กระชากอย่างนี้
Had to rise up just
หายเลย ครับเบนเซม่า
see me. Did what I had to do
ได้ซ้ายขวาอยู่แล้วแล้วก็ลูกซ้ำซี
me.
ดาน ครับ
Left over I put towards my dreaming.
โหลูกนี้ต้องชมเบนเซม่าเลยนะ
But the only thing in life that has meaning
คือแบบเขาเรียกอะไร super speed ใช่ไหม
are the things you gotta work for, believe me.
ผมไม่ไม่รู้ ว่าเรียก speed dribbling ว่า ที่แบบแตะแล้วมันก็พุ่งแตะแล้วพุ่งหายเลยครับทุกคน
Hands can land your own brand, and damn,
จังหวะ แตะนิดเดียวแล้วพุ่งไปอย่างเงี้ยครับ
I feel like no one takes accountability.
เบนเซม่าวิ่งหนีกองหลังหายเลยครับ
They want the credibility, convincingly unwilling to put
อืมวารานบวกแปด พี่โดยังไง พี่โดไปแล้วครับพ็อกบาแทงนี้หลุดเลยขยับโกอย่างนี้เรียบร้อยครับพี่โดรอเลยครับ พี่โดบอกรอเลยโอ้โหกล้ามแน่นสัตว์ครับพี่โด อืมแต่ตอนนี้กูแค่กีตาร์ก่อน <laughs> ไม่เกี่ยวกับเกมครับนี่ครับเห็นขยับโกซัดเสาแรกไปเลยครับพี่โด โรนโด ซีดาน พ็อกบ้าเรียบร้อยเลยครับลูกนี้ พ็อกบา อี บี เอส บวกแปดครับตัวแรกและตัวเดียวในเซิร์ฟตอนนี้นะแต่ถ้าเกิดมีพ็อกบา E บี ที บี บวกแปดมานี่ผมบอกเลยว่าโหดสัตว์ครับ อี บี เอส แม่งยังสะเดาโอ้โห ยิงซะตัวไม่กล้าบล็อกบอลเลย ล้มหนีดีกว่า สวนกลับไปซีดาน เบนเซครับเบนเซม่า ไปแล้วพ็อกบ้าพ็อกบ้าโอ้โหไม่ทันส่งแรงไปเอาทันอยู่ครับทุกคนเนาะ เบค นึกว่าเบคแฮมพูดผิดครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ CAP บวกแปดครับคือมันไม่ใช่แค่พลังเยอะนะโรนัลโด CAP บวกแปดแม่งเรื่องของค่า เอ ไอ ที่ฉลาดด้วยนะครับทุกคนไม่โง่อะไรอย่างเงี้ยครับ ไป ซีดาน ซีดานยังไง ซีดานไปแล้วซีดาดินซีดาน ซีดานยัดเม็ดครับเรียบร้อยลูกนี้ เสาแรกครับซีดาน โอ้โหกดยับเลยครับซีดานครับลูกนี้ คมจัดครับพ็อกบาแทงมาหลุดเลย ไปครับโรนโด เบคแฮม เอสเซียง คาลีน คาลีน พ็อกบาครับด้วยซ้ายครับคมเยี่ยๆครับพ็อกบาลูกนี้ครับ ไกลมากครับทุกคน คมสัตว์ เมนดี้บอกกูยอมเลยครับดูครับลูกนี้ผมไม่ได้ดูครับ มาครับทุกคน ได้เวลาไฮไลท์จุดโทษอีกรอบนึงครับ สำหรับผมที่แพ้ผู้ที่แพ้จุดโทษมาตลอดเวลาครับ วันนี้มันต้องไม่แพ้ละ โอเคนิ่มๆครับทุกคนนิ่มๆเอโต้ ขวาโหแม่งโหเฮียแม่งยิงคมสัตว์เลยครับ โรนโด CAP มุมเดียวกันนี่แหละมุมเดียวกันนี่แหละไม่ต้องยิงไปไหนมุมเดียวกันนี่แหละครับมุมเดียวกันเลย
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit
ฟันเกา
easy. Had to work hard, struggle just to be me.
แม่งยิงมุมเดิม กูก็มุมเดิมมาดิ
Had to rise up just so they could see me.
มึงจะวัดกับกูเหรอ มึงจะวัดกับ กูมึง
Did what I had to
มากันดิมุมเดิมมาดิมึงก้าวมึงก้าวมึงก็มุมเดิมมาเหมือนเดิมแต่ผมว่าแม่งเปลี่ยน ใจมันไม่ถึงโอ้โหแต่มันยิงคมสัตว์ครับมันเป็นครับทุกคน คือทำไมแบบผมต้องเจอคนแต่ยิงจุดโทษเก่งๆวะ เออมาดิกูก็เป็นมาดิ กูก็เป็น มาดิมึงก็มุมซ้ายมาเหมือนเดิมมาดิ มึงวัดใจกับกูเหี้ยแม่งครับ เมื่อกี้ผมลักไก่แบบเอื้อมไปก่อนแล้วนะแบบวิ่งไปก่อนแล้วนะเออมาดิกูก็เป็นมาดิ <laughs> โอ้วัดครับวันนี้วัดกันเลยครับมุมเดิม โอ้โหแม่งแม่งเลียนแล้วใจใจมดแล้วใจมดแล้ว ผมมุมเดิมด้วยผมไม่มีเปลี่ยนด้วยผมมุมเดิมตลอดด้วยโอ้โหโดนแล้วอาราบ้ากู กูทำเพื่อใครวะเนี่ย มุมเดิม อื้อหือไม่มุมเดิมสัตว์เอ้ย แพ้เลยครับทุกคน จุดโทษกูยังไม่มาครับ ไปครับสวนกลับไปอาเรโอล่า พ็อกบ้ายังไง พ็อกบาแทงเลยลูกนี้ครับทุกคน โอ้โหโรนโดยังไง โรนัลโดแปรซ้ายนิ่มเลยครับ ลูกนี้ครับทุกคนนิ่มๆครับ โอ้โห หายเงิบครับหายเงิบ พ็อกบาแทงสวยมากครับโรนัลโดแบบรอเลยครับว่าเขาจะขยับโกไหมเขาไม่ขยับ อาราบาครับโอ้โหผ่านอาราบายากมากถ้าเกิดแบบยืนไม่หลุดตำแหน่งนะ โรนโดเบนเซ โอ้โหโรนโดไปแล้วครับลูกนี้ผมว่าเขาขยับโกใหญ่ลูกนี้ ไม่ขยับหรอก <laughs> ไม่ขยับแต่ล่อเป้าขนาดนี้ครับเฮ้ยแต่โรนโดถือว่ายิงคมครับทุกคนนี่ไม่ขยับโกนะผมยิงเบาด้วยเสาแรก แม่งไม่รับเฉยผมไม่รู้ว่าโกเออหรือยิงคมนะจังหวะแบบนี้ครับทุกคน นี่ครับยัดเข้าไปเลย หายเลย โอเคอาราบ้า เอสเซียง เบคแฮมครับพ็อกบายังไง พ็อกบาส่งโรนโดโรนโดเบนเซม่าครับแทงลูกนี้หายเลยครับ เบนเซม่าแปรครับเสาแรกสวนย้อนกลับไปเลยครับทุกคน เรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โหสุดจริงครับ เบนเซม่า เบนเซม่าครับ โรนัลโด โรนัลโดยังไง โดนปิดครับวิ่งไม่สวย ไปครับซีนาดินซีดาน ซีนาดินซีดานเปิดเลยลูกนี้ อือยังได้อยู่เบคแฮม คารีม มาลูกบักหน่อยเว้ยเฮ้ย ลูกเปิดมุมอ่ะมงมงไปหน่อย อัลลาบาครับพลังร้อยสามสิบครับ ต้องได้อุ้ยแต่อัลลาบาเตี้ยนะแต่ขึ้นมาหม่งได้ครับทุกคน
To be me, had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
เอเซียง พ็อก บายังไงลูกนี้ โรนโดพ็ อกบา
But the only thing in life that has meaning
พ็อกบาส่ง ต่อ
are the things you gotta work for, believe me.
เขารับลึกครับทุกคนตอนนี้
Into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
โด เบนเซแทง กลับคืนโดครับทุกคนสวยสับเลยครับลูกนี้
No one takes accountability, they want the credibility.
โอ้โหงดงามครับโลโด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 โลไดเวนช็อตครับ
Convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power.
โอ้ โหนี่ครับ
Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder,
เลียนเลียดครับ หายเลย โอเคครับทุกคนมา จุดโทษอีกครั้งหนึ่งครับแก้ตัวครับว่าผมแม่งจะแพ้ตลอดหรือเปล่า จะแพ้ตลอดไปหรือว่าสำหรับจุดโทษผมเนี่ยอ่าโอเคไม่น่าแพ้ละ ประเดิมด้วยเซฟได้ก่อนแต่ก็มุมเดิมครับเหมือนเดิม เราไม่เคยเปลี่ยนมุมครับเราไม่เคยผมว่าต้องเปลี่ยนว่ะ จะไปยิงมุมเดิมกูจะชนะได้ไงวะเนี่ย ผมว่าขวาซ้าย ผมยิงขวาแล้วกัน โอ้โหนึกว่าออก นึกว่ายิงออกครับทุกคน ซ้ายโอ้โหแม่งยิงขวาที่นี่เล่นลิ้น ผมยิงเลี่ยนบ้างดีกว่า ฮอกบาอุ้ยไม่เลี่ยนแล้วแรงไปวะเนี่ยโอเคยังเลี่ยนอยู่ โอ้โหชิปอย่างโหดไว้เข้าเปล่าไว้ โกไม่ลุกเลยเหรอ โอ้โก โอ้โห ยัดกระเบื้อง โดนเซฟ ผมยืนกลางยิงด้วย โอ้ยเยี่ยไม่ยิงฝั่งนู้น เยี่ยแล้วครับทุกคน เยี่ยขึ้นบ้านแล้วครับอ่ะนิดนึง โอ้โห ไม่เคยชนะจริงๆครับจุดโทษผมไอ้เหี้ยยิงอย่างกากเลย <laughs> กูจะร้อง กระเบื้อง โอ้ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไฮไลท์ทีม full เรอัลมาดริดบวกแปดทีมนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าจุดโทษไม่ไปสนใจมันครับยังไม่เคยชนะสักทีครับ <laughs> ตอนเล่น rank ธรรมดาก็ไม่เคยชนะครับผมเป็นคนที่แบบยิงจุดโทษกากมากทั้งเซฟแล้วก็จังหวะยิงนะแล้วก็จิตวิทยาอะไรเงี้ยเดาไม่ถูกบ้างว่าเขาจะยิงทางไหนอะไรเงี้ยอ่อนนะ <laughs> ง่ายๆครับทุกคนก็ เหมือนเดิมนะกติกาคือครั้งนี้แจกหนึ่งร้อยบาทเลยนะสองรางวัลครับกดไลค์กดติดตามและ Comment มานะครับทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมกันนะครับก็อยากให้เอารีวิวทีมไหนของใครอะไรเงี้ยแจ้งบอกกันได้นะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับ